ทางนี้มันไม่ได้ผ่านออยนะครับ
ส่วนมากเขาก็บ่ผ่านใช่ไหม
อู้ น้ำมันคือไหลจั่งซั้นวะ
ยิงไงยังยัง
มันร้อนแรงติเนาะ
เก็บจริงจริงจริงเลยเฮ้ยน้ำมันไฮดรอลิกถึกสายพันธุ์ตัวเดินได้จานเออถึกสายพันธุ์ตัวนี้ได้นี่
ก็นั่นแหล้วเฮ็ดจั่งใด
มันสิปั่นไปบ่นี่
เอาแฟบมาล้างแล้ว
เอาเฟบล่างพอได้บ่
เอาขวดน้ำมานำเด้อ
อะไรมันรั่วพี่ตะ อุ้ย สายแตก
สายบ่ได้แตกสายฉีก
อ๋อ สายฉีก
มันให้นี่นี่ เดี๋ยวเราตัดตัดให้แล้วยับเข้าไปขึ้นเนาะ
อืม
ตัวนี้มันบ่ได้ผ่านออย เพราะว่ามันต่อมาแค่ตัวนี้
ฮึ
ตัวนี้เขาใส่หยัง
ยกคอ
ยกคอ
ยกข้อซื่อแต่หยังมันคือห่อนแห้งเถอะวะทำไมมันถึงร้อนจังเลยเมื่อนั่นกะหัวนี้ แต่ว่ามันก็ยาวอยู่เนาะเราตัดยับเขาได้อยู่ ควรกลุ่มถีบเลยเนาะหันแม่งว่ะเทใส่นี่น้ำสิบ่เดือดบุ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 ดเลยบ่
ร้อนแรงเลยเนาะ แต่ไอ้ทางนี้บ่ร้อนบ่
อืมทางนั้นผ่านออยเลย
เอาคันเราเอา
ใช่
มาร่วมกันนี่ผ่านออยล์บ่ได้เหรอ
ได้แต่มันเป็นปั๊มเฟืองเขาบ่อย่างนี้
อ๋อบ่อยากให้มันร่วมกัน
ปั๊มตัวนี้มันพวก เขาบ่ค่อยต่อเขาหมู่ดอก
มันเป็นหยัง มันสกปรกหรือมันจั่งใด
อืม
เนาะ
ปั๊มพวกนี้มันสกปรก
อ๋อ
มันมีเศษพวกนี้สีบ่
อืมสีเฟือง
เขาล้างสะอาดๆแล้วเขาต่อเขาหมู่เลยเว้ย
กะมันทำงานไปทำงานไปมัน
อ๋อ มันทำงานหนักกว่าหมู่เนาะ
เฟืองกับนิ้วมันต่างกันไง
ปั๊มเฟืองกับปั๊มนิ้วมันบ่คือกันเนาะ
อืม
อ๋อ มันต้องเฮ็ดออยล์มาอีกตัวหนึ่งติ จั่งซี้บ่
สายแตก
ใช่
อืม
อืมมันร้อนเด้แต่มันหนาดลงได้ดังปวดปวดว่ะอู้แค่ไหมเรื่องน้ำเดือดเลยครับ
ร้อนครับ
เรื่องแค่เดือดอาจารย์ลองเทใส่นี่จักหน่อยเบิ่ง
เดี๋ยวมันจะไหลลงพู้นเด้อจาน
ฮ้อนบ่ฮ้อนลองคิดเบิ่งนี่อืมฮ้อนจวดจวดเลยเนาะเบิ่งเนาะดังเลยซ้ายนี่อยู่ได้โดนมั้ง
น้ำมันนะ
เบิ่งแพมันก็ฮ้อนฮ้อนเด้จ้ะ
ก็นั่นเลย
เอาน้ำมันสิเข้าในสายนี่
อืม
เบอร์เจ็ดมา
ขวดน้ำนี่
โอ้โจ
ขวดน้ำมะมันลวกมือเลยมัน
บ่มีผีมีหนองเลยน้ำมัน
นี่สีแพ็คนี่
มันหอดเนี่ย
บ่แม่นน้ำมันในถังเราเบิดแล้วบ่
คนไงกรุบเลยบ่บางที
ดูมันร้อนนะแก้ปัญหายังไงเนาะเนี่ยเนาะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
เอ้อแม่มึง
เอาเรียบร้อย
นั่นแนมเห็นอยู่น่ะ
ฮะ
แนมเห็นอยู่
เนี่ยมันเห็นสิเขาทางไหนล่ะอาจารย์
นี่ทางข้างไหม
ฮะ
แพ็กกันไหมมันมันมีปองอยู่
เช่าจบเลยก็เช่า
เฮ้ยแพ็คกองไหนวะกองมันนี่คือไปใต้
มีมีทางเดียวแค่นั้นแหละเช่าบ่มีทางเลือก
มีมีใหม่เชียร์
เชื่อก็สิหาอีกเลย
ทางคุณไหมเท่า
เออ
นั่นมันเขาทางคุณไหมแท็กไหมมันเขาตึงโซ่ไหมนั่นแนมเห็นเลยมันจะอยู่หมองตึงตึงโซ่ก็ดี
เขาบ่ได้
มันค่าหยัง
มันต้องใช้มาตรการนี่
เออมัน
พู้นอ่อนปุยเลยว่ะเรารดน้ำจั่งซั้นมันบ่เป็นหยังบ่จ๊ะยังเนาะ
เป็นแล้วมันก็เย็นแล้ว
บ่มันจะบ่ร้าวบ่อิหยังบ่ซั้นดอก
ตึงเครียด
โอ้ยก็คือจังส่งสิคือๆอยู่หน้ามื้อนี้แหม่
ใครอยู่มันเป็นซ้ำ
เนาะใครอยู่กันมันแค่สายแตกซื่อๆอันอื่นบ่เป็นหยังอู้อาจารย์มันฮ้อนจังซี่มันสิบ่ระเบิดบ่วะ
จักสิว่าจั่งใดเนาะจักสิเฮ็ดแก้หม้องใดเว้ย
เกี่ยวไปสิบ่แดงขึ้นแดงขึ้นก็ว้าย
ไปเอ้าเฮ้ยถือมันสิตกอีก
เออ
มันก็สิเกี่ยวบ่ได้โดนแน่เนาะแบบนี้เนาะ
ฮ้อนวะเอาหดน้ำบ่ได้เด้น้ำสิเข้าสาย ตัดสายก่อนอาจารย์ ตัดก่อน ตัดก่อน
ตัดออกดึงออกบ่ได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเอาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเอาเข็มขัดไว้
สมัยแต่กี้บ่ย้านเด้อไฟ
แม่นบ่
บ่ได้เมียแล้วย้านย้าน
อื้อบ่เสีย
คืนพาเมียไปอั่นร้านเสริฐไปพ้อผู้สาวเก่านั่ง
อย่าว่า
แม่ถูกตบเลยว่ะไผ
เออบอกภาษาเก่าอีก
ข้อยก็แนมแนมบ่เห็นชัดเนาะข้อยก็เลยย่างย่างย่างไปไปเบิ่งใกล้ๆนะไปดึกๆสามสี่กลับจากนี่ไปสามสี่ทุ่ม
เดี๋ยวไปยางยางไปซองเขาเลย
เออผู้สาวเก่าไปมีผู้บ่าวอยู่กับช่างนี่ซั้นแหล้วเพิ่นมาหา
เอ อ
ผู้บ่าวเพิ่น
คักขนาดเลย
ถูกตบเลยข้อย
มีหูจักแม่มดน้อยบ่
ถูกยอง
เพิ่นว่าย่างไปหาที่แตกหยังข้อยก็ว่าย่างไปบอกกับช่างซื่อๆบัดใดข้อยยัง
ตัดลวด ตัดลวด
ข้อยอยากย่างไปข้อยบ่มั่นใจนะว่ามันแม่นมันบ่นะข้อยเลยย่างไปเบิ่งนะ
โอ้ยอีพอสุดหล่อ
ดีตั่วบ่ถูกยอง
มันหักได้บ่น่ะ
ไปไป
มีการพาเมียไปหาผู้หญิงหน้าผู้สาวเก่า
ที่แรกเขาก็บ่รู้หรอกบอกเขาฟัง
อืม
บอกเขาฟัง
บ่บอกว่า มันรู้จักกันอยู่นะ แต่ว่าบ่เห็นว่ามันเขาสิไปเห็นหยังนะ
บ่ธรรมดาเลย
เออตบเลยข้อยเดี๋ยว
รู้จักแม่มดน้อยไป ต้องเติมน้ำมันอีกบ่นี่บ่ต้องเติมน้ำมัน
จักมันออกน้อยหรือออกหลายเห็นแต่เดือดบุ๊บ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 อยู่ เนี่ยมา
เจ้าเอาหลอดไปพี่ไหม เจ้าอย่าให้มันผาดแพร่นี่ไหม เอาสายหลอดไปนี่ เออ
มันก็สิบ่หาอันนั้นบ่ ฮะ นั่น หาอันนั้นมันก็จะร้อนอีกเดะ
ใส่ลองเอาเอาลองเอานี่นี่อยู่ไหมได้บ่หรือสิเอาหลอดไปพี่ปะ
ตอนไปนั่นละ
คือเก่า
ฮะ
หม้องใดก็คือเก่า
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกกันเอากันหลอดหลอดไปพี่ดีกว่า
แม่นบ่
เออเออไปนี่มันสิผาดสายนี่มันจะมันจะบ่ถือแพร่ไหมเอาออกไหมเดี๋ยวมันสิหัวอีกไว้เอาถ้าไปแพร่มันห่อนแห้งนี่ถ้ามันห่างนี่ยันมันมันทะลุกลางไหมมันสิยากเลย
มันสิหาอันนี้นะ
แจกุญแจค่ายเอาอีกห้ามห้ามเฮ็ดเฮีย
ใช่อยู่ข้างนี้โอ้ย
อันนี้มันทำให้ผาดไปนี่ถือแค่มันห่อนมันทะลุอีก คือมือนั้นมันห่อนจังซี่เนาะมันทะลุเนาะ
อืมหูจี๊ดเลย
นี่มันถือแป๊บเลยว่าห่อนทำอีกแล้ว
ลูกพี่ว่าให้ทดวินใหม่ก็เฮ็ดแล้ว
รถวิ่งอีกแล้ว
ทดวินใส่อีก
บ่หม้องนั้นก็เฮ็ดแล้วไปเปลี่ยนน้ำมันในถังใหม่ก็เฮ็ดแล้ว
เอา
อืม
บ่เซาห่อน
บ่
เป็นจั่งใดเนาะผู้ใดฮู้คอมเมนต์มาครับ ตัวนี้ผ่านออยครับนี่ถังตัวนี้ผ่านออย
เฮ็ดอ้อยมาอีกตัวหนึ่งแล้ว
ถังนี้แค่ยก บ่ต้อง โอ้เฮ็ดออยอีก เฮ้ยสิหมดน้อยเนาะอาจารย์
ออยออยมีอยู่เดะแต่ว่าน่าสิรั่วแล้วออยเก่ามันเพราะเด็กน้อยพอหมู่นี้มันพากันอั่น
มันก็จะระบายความร้อนได้หลายนะ
ถ้า
โยนเหล็กใส่เบิดล่ะ
ถ้าสมมุติว่าเจ้าเอาออยเก่ามาใส่เจ้าก็ต้องตั้งใหม่ตั้งนี่อีกตัวหนึ่งบ่พ่วงโมเลมานี่อีกแม่นบ่
บ่เฮ็ดซ้อนทางหน้าคือคูโบต้านั่นแหม
ห่วยมันแม่นบ่ล่ะมันสิระบายได้บ่ล่ะมันสิเฮ็ดให้มวลนี้ร้อนตื่มก็บ่จักเอาย้านมันระบายบ่ได้มันบ่พอ
บ่อนใส่น่ะมันเป่าไปนะจั่งใดตัวในก็ต้องร้อนกว่าตัวนอกอยู่แล้ว
มันก็จะระบายความร้อนได้จักหน่อยนะ
ใส่แผงหน้าเสริมเลยนะ
อืม ทำเหมือนพี่ครูเลยเอาเฮ้ย เข้าไลน์ไปแซม
ยังยังยัง
ว่าใช่หรอ
อ๋อนี่ล่ะ
เพราะนั้น
อืมประมาณนี้
โอ้คิดว่าเตรียมความ
เฮ้ยมาเต็มแล้ว
แล่นไปโลดเจ้า เอาลองเบิ่งอิหยัง
น็อตอันนี้หลุด
ฮะ
มันก็ติดคออาจารย์โอ้ยมันบ่ได้ติดคอ สายพานมันลื่น มันบ่จับเลยเด้นี่บัดนี้
จะได้วะ
มันล่างออกบ่คันบ่ว่าเปลี่ยนสายพานน่ะ
แฟบแล้ว
เนี่ย สายพานเปียกเบิดล่ะอันนี้ก็หลุด
อืม
น็อตก็บ่ใส่ดีๆเด้อว่ะ
ใส่ดีอยู่ดิ
ใส่ดีมันคือหลุด
เอา
ก็นี้ไง
ไว้นี่
หึ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีแต่แนวเป็นแต่เนาะ
หลุด ไปจับอันนี้
ฟังนั่นละ
อะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
เอาออกกันเอาใส่ไล่ไล่ไหนวะไล่นี่วะ.